ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์มาแล้วประจำวันที่ 26 มกราคม 2566 ครับ ในที่สุดรัฐบาลก็ไฟเขียวกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 นะครับ ซึ่งครั้งนี้จะมีสิทธิ์นะครับรับส่วนลดที่พัก 40% แล้วก็ให้คูปองในการช้อปปิ้งหรือค่าอาหาร 600 บาทต่อวันนะครับ ซึ่งเขาจะมีการเปิดลงทะเบียนเฟส 5 เนี่ยบนเว็บไซต์ www.เราเที่ยวด้วยกัน.com ซึ่งจะมีการเปิดลงทะเบียนในเดือนกุมภาพันธ์นี้นั่นเองครับสำหรับเงื่อนไขในโครงการเฟส 5 มีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เข้าพักโรงแรมจำนวนห้องพักที่ให้เนี่ยประมาณ 560,000 สิทธิ์ต่อห้องนะครับ แล้วก็รัฐเนี่ยจะสนับสนุน 40% ก็คือไม่เกิน 3,000 บาทต่อห้องต่อคืน สูงสุด 5 ห้อง อย่างที่ 2 มีคูปองอาหารและท่องเที่ยวนะครับ หรือ e-voucher 600 บาทต่อวันครับ อย่างที่ 3 เริ่มใช้สิทธิ์ตั้งแต่กุมภาพันธ์ยาวไปจนถึงกันยายน 66 อย่างที่ 4 ผู้เข้าร่วมโครงการต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไป และต้องลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านเว็บไซต์ www.เราเที่ยวด้วยกัน.com เท่านั้น พร้อมติดตั้งแอปเป๋าตังในการใช้งานด้วยนะ อย่างที่ 5 นะครับ จองห้องพักล่วงหน้าก่อนเดินทางอย่างต่ำนะ 7 วัน และ 6 ก็คือผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยจะได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคล เช่นเดียวกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสที่ผ่านมาครับ และข้อที่ 7 คือเมื่อลงทะเบียนสำเร็จใช้จ่ายโรงแรม ร้านอาหาร หรือสถานที่ท่องเที่ยวได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ยกเว้นจังหวัดตามทะเบียนบ้านของผู้ใช้สิทธิ์ห้าม สมมุติว่าสตังค์มีทะเบียนบ้านอยู่ในกรุงเทพเนี่ย สตังค์จะต้องไปเที่ยวที่จังหวัดอื่นที่ไม่ใช่กรุงเทพก็คือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดอื่นๆนั่นเองครับนี่ก็คือข้อมูลนะครับที่สตังค์เนี่ยนำมาสรุปให้กับโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 ใครที่สนใจนะครับกุมภาพันธ์นี้เข้าไปสมัครหรือลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ www.เราเที่ยวด้วยกัน.com นะฮะ หากใครอยากให้สตังค์ติดตามข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวสตังค์ก็จะไปตามข่าวแล้วก็มาสรุปให้เนาะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดข่าวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ สตังค์จะส่งข่าวให้คุณแทบทุกวันถึงหน้าจอ YouTube บริการนี้ส่งข่าวให้ฟรีไม่คิดตังค์ครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ